การรู้จักรับผิดคือการยอมรับว่าสิ่งที่ตนทำมีข้อใด ส่วนใดผิดพลาด เสียหาย และเสียหายเพราะเหตุใด ข้อนี้มีประโยชน์ทำให้รู้จักพิจารณาการกระทำของตน พร้อมทั้งข้อบกพร่องของตนอย่างจริงจัง เป็นทางที่จะช่วยให้คิดหาวิธี ปฏิบัติแก้ไขการกระทำและความผิดพลาดต่างๆ ให้ถูกต้องสมบูรณ์ได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีบางแสน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ หน้าที่ในการดูแลผู้สูงอายุก็เป็นหน้าที่หลักและก็มีความสำคัญนะคะสำหรับเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ ทางเทศบาลนะคะก็มีโครงการดีๆ ที่จัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ รวมไปถึงโครงการในวันนี้ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะ ส่วนรายละเอียดของโครงการจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมด้านในกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะท่านนายกคะสอบถามค่ะ เกี่ยวกับโครงการนี้มีชื่อเต็มๆว่าอะไรคะ
ครับก็ชื่อว่าเทคโนโลยีเพื่อชีวีแสนสุขครับ
ค่ะ
ก็มาจากเป็นใช้เทคโนโลยีเพื่อให้ชาวแสนสุขมาให้อำนวยความสะดวก
ค่ะ ในการจัดตั้งนะคะ เห็นว่ามีหลาย ๆ หน่วยงานเลยนะคะ ที่เกี่ยวข้องมีหน่วยงานไหนบ้างคะ
ครับก็เริ่มจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ
ค่ะ
NECTEC ก็จะเป็นหน่วยงานที่มาร่วมมือกับเรานะครับเพื่อจะมาใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ร่วมกับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุและคนพิการ
มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
ก็หลักๆเลยเนี่ยมาใช้เทคโนโลยีเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็ใช้เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุและคนพิการที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข
นโยบายอันนี้ล่ะคะ เพื่ออะไรคะ
ก็ตรงนี้ก็ที่เราใช้ดูแลนะครับเนื่องจากเป็นนโยบายที่ดูแลเรื่องสวัสดิการสังคมให้กับประชาชนชาวเมืองแสนสุขโดยตัวเราเองเนี่ยได้ทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าทางเทศบาลเองเราไม่มีเขาเรียกว่าโน้ตฮาวหรือว่าไอตัวความรู้องค์ความรู้ที่จะมาใช้ในกิจการเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาพันธมิตรโดยเราเข้าไปทางคุยกับทางมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประกอบกับทางมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยร่วมงานกับ NECTEC อีกต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาคุยกันแล้วตัวผมเองเนี่ย เรามีวัตถุประสงค์ที่อยากจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาอยู่แล้วปรากฏ
ค่ะ
ก็ทาง NECTEC ก็ได้เสนอเข้ามาเราก็เลยต้องมาทำ MOU ร่วมกันเพื่อจะใช้เทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาเพื่อไปช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกให้กับคนพิการและคนชรา
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีนะคะที่ได้สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการ n e c t e c h นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากสอบถามนะคะท่านผอ.ค่ะว่าทางด้าน n e c t e c h นะคะมีส่วนร่วมอะไรกับโครงการนี้บ้างคะ
ครับเรา เป็น หน่วยงานที่ได้วิจัยพัฒนาอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราวิจัยพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มีการ มาร่วมมือกับม.บูรพา
ค่ะ
ในการที่จะ ทำโครงการนำร่องนำไปใช้ในชุมชนหลักใหญ่ๆก็คือทำยังไงจะให้เทคโนโลยีมันกลมกลืน อยู่ในชีวิตประจำวันของเขาโดยที่เขาเองไม่ได้เป็นภาระอะไรมาก
ค่ะ แล้วหน้าที่สำคัญสำคัญเลยเรียกได้ว่าเป็นหน้าที่หลักๆเลยในส่วนของโครงการนี้ของ n e c t e c h คืออะไรคะ
คืออย่างที่เรียนเมื่อกี้คือนอกจากการพัฒนาเทคโนโลยี
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมแล้วนี่เราก็คิดว่าอยากจะนำเอาผลงานเหล่านี้เนี่ยไปขยายผลยัง หน่วยงานต่างๆให้คนไทย โดยรวมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง พัฒนาทำโครงการนำร่องให้มัน ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเราก็ต้องร่วมมือกับ หน่วยงานเช่นเทศบาลเมืองแสนสุขกับม.บูรพาในการประเมินผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป
ค่ะ แล้วเป้าหมายในอนาคตล่ะคะเราจะมี สิ่งต่างๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรบ้างคะ
คือเนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ย พวกเราคงทราบกันดีว่าสังคมไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราคิดว่า ผู้สูงอายุก็ยังเป็นบุคคลที่มี ความสำคัญนะครับที่สามารถจะเป็น ที่พึ่งให้ความรู้ ทางด้านสมองต่างๆมากมายเพราะสำหรับผู้พิการเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าเขาก็เป็นคนที่ยังมีคุณค่าอยู่ในสังคม อยากจะให้เขาสามารถดำรงชีพอยู่ได้ตนเองไม่เป็นภาระของคนอื่น ก็ทางเนคเทคเราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาเทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้องนี้
ค่ะ
ให้เอามาใช้ตอบโจทย์ทั้งสองข้อให้ได้ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการค่ะที่สละเวลานะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ดีครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องขอสอบถามนะคะว่านะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยในโครงการนี้นะคะเรามีส่วนร่วมอะไรกับโครงการนี้คะ
ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือการคิดโครงการนะครับว่า
ค่ะ
เราจะให้บริการวิชาการกับสังคมได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นอยู่ในความต้องการของประเทศก็คือเรื่องของผู้สูงอายุนะครับเราก็เน้นในเรื่องของสวัสดิภาพของผู้สูงอายุซึ่งเป็นโครงการย่อยในโครงการใหญ่ของมหาลัยซึ่งได้ดำเนินการอยู่ก็คือการพัฒนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ในบ้านของตัวเองนะครับอย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะสอดคล้องกันกับโครงการใหญ่ที่เราทำอยู่นะครับก็คือการให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถอยู่ในบ้านด้วยความมีสวัสดิภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หากเกิดมีเหตุการณ์นะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุเนี่ยผู้สูงอายุก็สามารถที่จะ ขอความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับอันนี้เป็นโครงการที่มหาลัยเห็นว่าเป็นความสำคัญของประเทศเลยครับ
ค่ะ ค่ะในขั้นของการดำเนินการล่ะคะ ทางส่วนของเรานะคะมีการรับผิดชอบด้านใดเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เราทำสองอย่างครับก็คือหนึ่งการออกแบบนะครับรูปแบบของโครงการนะครับว่าจะทำยังไงถึงจะให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ทันทีนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการคิดนะครับอันที่สองก็คือการ
ค่ะ
ช่วยนะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีว่าเทคโนโลยีนั้น จะเป็นอุปกรณ์ที่มันเหมาะยังไงกับบ้านเรือนของเขา
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องการดัดแปลงบ้านเรือนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เราก็จะต้องออกงานภาคสนามนะครับในการที่จะไปสำรวจ
ค่ะ
นะครับลักษณะของบ้านเรือนก็ดีความต้องการของผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการเองก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนที่มหาวิทยาลัยรับผิดชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับคุณพี่ปิยฉัตรบัวรอดนะคะนักสังคมสงเคราะห์ระดับ6นะคะค่ะสวัสดีค่ะค่ะขออนุญาตเรียกว่าพี่ฮาร์ปนะคะค่ะพี่ฮาร์ปคะขอทราบถึงขั้นตอนการดำเนินงานของโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนของการดำเนินงานนี้นะคะก็ทางเทศบาลเนี่ยเล็งเห็นถึงประโยชน์นะคะในการติดตั้งอุปกรณ์ฉุกเฉินเนี่ยภายในบ้านนะคะก็จะมีการเปิดปิดไฟในบ้านให้กับคนผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการนะคะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขก็ขั้นตอนในการดำเนินการเนี่ยเราก็จะมีการ
ค่ะ
คัดสรรนะคะคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยภายในเขตของแสนสุข ว่ามีความเหมาะสมที่จะติดตั้งอุปกรณ์ฉุกเฉินชุดนี้นะคะแล้วก็เราก็จะ ใช้สำรวจชุมชนละประมาณ2ชุมชนชุมชนละ2บ้านนะคะ
ค่ะ
ก็ในปีงบประมาณนี้นะคะเราก็ได้มา15หลังนะคะแล้วก็โครงการนี้เราก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องไปนะคะในปีงบประมาณหน้าในงบประมาณหน้าเนี่ยเราก็จะประมาณสัก30หลังนะคะ แล้วก็ขั้นตอนของการดำเนินงานเนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์นะคะให้กับทางชุมชนทราบแล้วก็ให้ประธานชุมชนเนี่ยลงไปช่วยสำรวจอีกครั้งหนึ่งอะค่ะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะลงไปดูตามบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่ฮาร์ปคะก็ทราบมาว่ามีหลายๆหน่วยงานด้วยกันนะคะในการดำเนินงานครั้งนี้เรามีวิธีการประสานงานยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ วิธีการประสานงานนะคะก็
ค่ะ
เริ่มแรกแล้วเนี่ยทาง เน็กเทคนะคะเขาก็เข้ามาได้มาคุยกับทางเทศบาลนะคะว่า
ค่ะ
เขาได้มีการวิจัยค้นพบ ชุดอุปกรณ์ตรงนี้นะคะเพื่อให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุและคนพิการที่อยู่บ้านตามลำพังนะคะแล้วก็ประกอบกับเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันตรงนี้คือคนในบ้านเองเนี่ยก็ออกไป เขาเรียกหาเงินเข้าบ้านนะคะแต่ว่าคนชรากับคนพิการตรงนี้อยู่เพื่อให้เป็นอะไรอ่ะเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานภายในบ้านตรงนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่แบ่งเบาภาระกับคนในบ้านเขาด้วยนะคะแล้วก็เขาก็มาทางมบูเองเนี่ยก็ได้เข้าคือมบูเนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาที่อยู่ในเขตของเทศบาลแสนสุขด้วยนะคะเราก็จะดึงทางมบูเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมโดยของทางมบูเนี่ยเขาก็จะมีบุคลากรเฉพาะด้านนะคะทางคณาจารย์หรือก็นักศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาช่วยในเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะในการเตรียมการล่ะคะเรามีการเตรียมพื้นที่ของบ้านยังไงบ้างคะ
ในพื้นที่ของบ้านนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้รับบ้านได้รับมาจากประธานชุมชนนะคะในแต่ละหลังแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็จะลงไปสำรวจขั้นต้นก่อนนะคะว่าในแต่ละบ้านเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการปรับปรุงบ้านบางส่วนเพราะว่าบ้านบางหลังเนี่ยต้อง
ค่ะ
ยังชุดอุปกรณ์เนี่ยยังไม่เหมาะที่จะติดตรงนี้เราก็จะมีการซ่อมแซม
ค่ะ อุปกรณ์ด้านใน
ส่วนหนึ่งให้กับบ้านก่อนนะคะเช่นหลอดไฟที่เขายังชำรุดอยู่เนี่ยเราก็จะทำให้เขาใช้ได้ก่อนแล้วก็เริ่มเดินสายไฟติดเพื่อให้เขาใช้
ค่ะ
remote ตัวนี้ได้
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการสมัครหรือว่าการส่งเอกสารนะคะสำหรับผู้ที่สนใจไหมคะหรือว่าเป็นการคัดเลือกมาจากชุมชนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือในปีงบนี้เราใช้ประธานชุมชนนะคะช่วยในการคัดเลือกกับเราด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนในพื้นที่เขาจะรู้ว่าบ้านตรงไหนเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะติดตรงนี้หลังจากที่เขาส่งรายชื่อมาแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะลงไปสำรวจด้วยเหมือนกันนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วเราก็ คัดเลือกขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งให้เขาแต่ในปีงบประมาณต่อๆไปเนี่ยเราสามารถที่จะ
ค่ะ
ผู้ที่สนใจในเขตเทศบาลนะคะแล้วก็ให้สามารถลงทะเบียนได้ที่กองสวัสดิการ
แจ้งความจำนงได้เลยค่ะ
ค่ะแจ้งได้ที่กองสวัสดิการสังคมนะคะแล้วก็ แจ้งคำร้องเอาไว้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะลงไปตามคำร้องที่มายื่นเอาไว้นะคะเพราะว่าเราต้อง
ค่ะ
ในงบหนึ่งเรามีแค่30หลังเท่านั้นนะคะ
ค่ะ แล้ว ในการดำเนินงานนะคะในขั้นต้นเนี่ยแหละค่ะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ค่ะ ปัญหานะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบ้านที่ได้รับการติดตั้งเนี่ย ในปีนี้ พอเราคาดหวังไว้ประมาณ30หลังแต่เราหาได้แค่15หลังเนาะ
ค่ะ
เราอยากจะให้ได้เต็มตามปีงบประมาณ30 หลังแต่ว่าปัญหาของเราคือ
ค่ะ
บ้านเหมือนกับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ย กับคนพิการเนี่ยมีคนอยู่ที่บ้าน นะคะ วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยชุดอุปกรณ์ตรงนี้เหมือนแบ่งเบาภาระให้กับคนในบ้าน
ค่ะ
แต่ เป็นความโชคดีของคนพิการและผู้สูงอายุของเทศบาลที่มีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะคืออุปกรณ์ตรงนี้พอมีคนดูแลแล้วเนี่ยก็จะไม่มีความจำเป็นสำหรับเขานะคะเพราะชุดอุปกรณ์ตรงนี้
ค่ะ
สร้างขึ้นเพื่อช่วยให้กับ คนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุที่พอช่วยเหลือตัวเองได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะคะพอมีคนใกล้ชิดดูแลแล้วเนี่ยชุดตรงนี้ก็คือมันจะไม่มีความจำเป็นสำหรับบ้านเขา นะคะ
ค่ะแล้วในส่วนของตรงนี้ล่ะคะมีค่าใช้จ่ายรวมถึงค่าบริการอะไรบ้างไหมคะ
คือค่าใช้จ่ายค่าบริการนะคะทางเทศบาลเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องตรงนี้ทั้งหมดนะคะในเรื่องของชุดอุปกรณ์แล้วก็ในการเอาไปติดตั้งให้นะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะแต่ว่า
อืม
ให้คำนึงถึงความ